วัสดีจ้ามื้อนี้เฮาก็เฮ็ดเค้กเนาะ blackberry อีกแล้วจ้ะไว้ถาดหนึ่งอันนี้เฮาสิตัดแช่แข็งเอาไว้เอ่อกิน หน้าหนาวด้วยจ้ะ หอมมาก แล้วที่นี่ มันยังเหลืออยู่จ้ะนี่ อันนี้เฮาสิเอาเฮ็ด ซีอิ๊วดำจ้ะซีอิ๊วดำ blackberry ประมาณจะขวดหนึ่งจ้ะเอาไว้ใส่ แต่เป็น เอ่อซีอิ๊วดำหวานนะจ้ะ คือเฮาสิมาเริ่มเฮ็ดเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็ส่วนผสมเฮ็ดอีหยังก็ เอ่อได้เห็นเบิดแล้วเนาะจ้ะก็ บ่ได้บ่ได้เอ่อถ่ายขั้นตอนให้เบิ่งจ้ะเพราะว่าลงไปสองคลิปสามคลิปแล้วจ้ะ โอเค วันนี้เฮาสิมาเฮ็ด ซอสซีอิ๊วดำ blackberry เบอร์รี่สีดำกันเลยนะจ้ะ ตอนนี้นี่ก็เคี่ยวน้ำตาลนะจ้ะ เพิ่มสีสัน เพื่อให้เอ่อ อันเบอร์รี่สีดำเฮามัน มีสีดำ เยอะกว่าเก่าจ้ะ แล้วก็จะเคี่ยวน้ำตาล ให้มันไหม้คล้ายๆคาราเมลนั่นเลยจ้ะ แล้วมันสิมี กลิ่นหอมแต่บ่แม่นว่าไหม้จนว่าใส่บ่ได้เด้ เพื่อสีสันเพิ่มเติมสีสันให้มันเข้มข้นขึ้นจ้ะ สีเขียวให้สีก็เข้มขึ้นก็นี่จักหน่อยแล้วจ้ะ กะประมาณเอาจักขวดหนึ่งก็พอจ้ะเพราะว่าเบอร์รี่เฮาประมาณ ครึ่งกิโลเท่านั้นแหละ โอเคจ้ะคิดว่า ได้ที่และจ้ะเดี๋ยวนั่นไปมันสิไหมอ่ะก็สิเอา เบอร์รี่ลงเลยจ้ะ จะไม่มีการเติมน้ำเด้อจ้ะเดี๋ยว ที่เอ่อเฮาล้าง อันเบอร์รี่สีดำนี่เนาะ มันมีน้ำของมันอยู่แล้วจ้ะ เราต้องการแค่ขวดเดียว ไม่ต้องการเยอะ โอเค แล้วเราสิเปลี่ยนเตาเด้อจ้ะ จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆไฟเตานี่นะอ่อนบ่ได้ดอกเบอร์หนึ่งก็ฮ้อนว่าซั่น จะเปลี่ยนเตาเลยจ้ะ มันซีอิ๊วดำเบลีของเราได้จ้ะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆเข้าไป เพราะว่าบ่ได้เติมน้ำด้วยนี่ อยากใส่เกลือเข้าไปจักหน่อยแล้วจ้ะ มันน้อยนี่แหละ ก็เฮาเคี่ยวจะว่าได้ทีแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิกรอง อันนี้ออก เฮามีผงเอ่อ โอวัลตินจ้ะ ก็ใส่เข้าไป เพื่อความหอม ใส่เข้าไปหมดเลย เป็นข้าวข้าวบางมื้อนี่ละจ้ะ เราต้องเคี่ยวไฟอ่อนๆเลยจ้ะ แต่สิจริงอยากใส่กาแฟลงไปน้ำจักสนหนึ่งโอเคเดี๋ยวสิใส่กาแฟ ไปสอนหนึ่งจ้ะ เว้ย กาแฟเบิดวันนี้เนี่ย โอเคเอาแต่โอวัลติน ก็ใส่ได้แล้วจ้ะ จะว่าเฮาเคี่ยวจะว่า เอ่อ blackberry เนาะ มัน เละตุ้มเปะ เบิดแล้วบัดนี้เฮา สิมากรองจ้ะ กรองเอาพวกเศษ พวกอีหยังที่มันติดค้างอยู่นี่ออกเฮาก็สิได้ซีอิ๊ว เป็นซีอิ๊วที่ว่า สะอาดนิ่มนวลสดใสจ้ะ นี่จ้าซีอิ๊วดำเบอร์รี่ของเฮาเฮาก็กรอง เอ่อกากมันออกแล้วเด้อจ้า ตอนนี้เฮาก็สิรอให้มันเย็นจักพัก ถึงจะมากรอกใส่ขวดจ้ะ ก็สิได้อยู่ดอกประมาณสองขวดตอนแรกกะว่า ขวดเดียวเนาะ สองขวดก็โอเค นี่จ้ะ สีงามบ่จ้ะ ตอนนี้นะจ้าส่วนซอสซีอิ๊วดำ blackberry ของเฮากะ เย็นแบบสนิทแล้วจ้ะ เฮาก็สิมาบรรจุใส่ขวดนะจ้า นี่ก็เป็นขวด ได้กี่ขวดก็ยามัน ตอนแรกกะว่า ขวดเดียว ได้สองขวดก็ไม่น่าเกลียด โอเค เฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดโลดจ้ะต้องไปซื้อเขา สามารถดัดแปลงได้หมดแหละ กินมันหอมคือซีอิ๊วนี่แหละจ้ะ สว่าเสียดาย มือเฮ็ดน่ะกาแฟมันเบิด แต่ว่าซั่นก็สิเอากาแฟใส่เข้าไป สงสัยคิดว่าสิได้อยู่ดอกแค่สองขวด ส่วนที่เหลือนะจ้ะ เราจะมาทำซอสพริกหม่าล่า ผงกะหรี่ใส่ลงไปเลย ใช่จ้ะ ไม่ต้องห่วงงานนี้ เกลือ จะใส่พริกหม่าล่าลงไป ซองหนึ่งเลยจ้ะ สามารถเอามา ทำบะหมี่ดำได้จ้ะ รสชาติจะจี๊ดจ๊าดถึงใจเลย เราก็สิโคเล่ไปเรื่อยๆต้องเคี่ยวเรื่อยๆได้จ้ะ ถ้าเอาผักมือปุ๊บเนี่ย รับรอง ได้กินของใหม่แท้ นี่ สามารถทำซอส บะหมี่ดำได้แบบสบายๆเลยจ้ะ คือว่าเอาไว้จิ้มกับหมูย่าง ทุกอย่างจ้ะที่ว่าเฮา อยากสิเอาไปจิ้ม ความอร่อยมีแน่แต่ว่าความเผ็ด รับรองลิ้นชาแท้ละ หอมหอมเลยจ้ะ เคยซื้อบะหมี่ดำมากินบ่จ้ะซอสมันน่ะสิเผ็ดอันนี้ไม่แตกต่างกันเลย เผ็ดอีหลีข่อยซิมมึงแล้ว สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ย ใช้ได้ทุกสถานการณ์แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยด้วยจ้ะ เผ็ดอีหลี เผ็ดจะว่านี่ไปซิมึงแล้วลมออกหูมือมือเลยจ้ะ โอเคนะจ้ะค่อยปิดไฟแล้วล่ะ ไปรอมันเย็นสักพัก ค่อยบรรจุใส่ขวดจ้ะ ว่าเผ็ดอีหลีเนาะ สุดยอดอีหลีเลย ไม่ต้องไปปรุงรสหยัง แล้วจ้ะเพราะว่าในผงเอ่อพริกที่เฮาเทลงไปมาล่าน่ะเขามีครบทุกอย่างเลย ความเผ็ดเขาจะโดดเด่นสักหน่อย โอเคจ้ะ จะรอให้มันเย็นสักพักเฮาก็สิ จัดการใส่ขวดเลยจ้ะ เริ่มเย็นแน่แล้วเด้อจ้าส่วนที่เป็นพริกมาล่านี่เด้อจ้ะ เอ่อเริ่มบอกไป เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วย อันนี้ก็สิบรรจุใส่ขวดเก่าจ้ะนี่จ้ะ ตัวนี้ก็เป็นหมาล่าคือกันจ้ะแต่ว่าเออเป็นเชอรี่จ้ะ เราก็จะเอามาบรรจุ ใส่ร่วมกันไปเลยจ้ะ สุดยอด โอเคจ้า เป็นขวดสุดท้ายเฮาก็มีขวดซีอิ๊วดำอยู่ด้วยจ้ะที่เฮา ใส่เบิดแล้วแล้วเฮาก็ เอ่อล้างเก็บเอาไว้จ้ะ เฮาก็สิมาบรรจุเลย โอ้ยจักอีหยังดอกเนาะ โอเคจ้า ได้สามขวดส่วนขวดนี้เด้อเป็นซีอิ๊วดำเอ่อ blackberry ส่วนตัวนี้ก็สิเป็น blackberry มาล่าสองขวดนี่แหละจ้ะนี่ เป็นเอ่อ <coughs> โอ้ฉุน มาล่าจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะทุกอย่างใช้ได้จ้ะ ฉันใส่ในขวดนี่แหละจ้ะส่วนมากไม่ค่อยได้ไปซื้อดอกซีอิ๊วดอกซีอิ๊วดำน่ะมาใส่ที่เห็นขวดอะเด็กสมัยก่อนเขาก็ไปซื้อมาใส่เขาเก็บขวดเอาไว้ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้าสวัสดีจ้ะ